สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุกู้สุคนนะ <coughs> เมื่อวานนี้เนาะ หลังจากปะทะคารมคมคายกับอันมนุษย์ถ้ำโบมีความอายต่อสายตาชาวโลกนะที่ <laughs> มักย่องนะเท่าแบบอันเงือกซ้ำเท่าอะเนาะ อันนี้นะ มี เอฟ ซี เนาะทางสปปลาวเขาส่งมาให้นะ เส้นทางนี่นะเป็นเส้นทางห้วยทรายปากทาและก็หาดสะเป็นเส้นทางที่ เขาหันเที่ยวนะเที่ยวไปเที่ยวมาทุกมื้อบ่แม่นทางไปไร่ไปสวนใดบ่แม่นทางไปไร่ไปนาใดนะทางเข้าไปหาบ้านคนนะทางเส้นนี้เขาใส่มาโดนแหละเป็นแบบนี้มาโดนนะสิ่งที่เขาย่านกลัวคืออย่างช่วงหน้าฝนนะช่วงหน้าฝนจะสัญจรลำบากรถจะเที่ยวบ่ได้เพราะขี้ตมมันเพียงขาพุดนะ รถที่จะเที่ยวเข้าเที่ยวออกนี่ได้ต้องใส่รถอัน เอ่ออย่างก็รถอีแตนบ่นะรถไถนาค่ะนะ เข้าไปออกมา แล้วก็จะมีคุมมีบ่ออีก แบบนี้นะมนุษย์ถ้ำนางเพชรประกายบอกว่ามาถ่ายให้แน่อันบะเบิ้งแน่มองที่มันดีมันงามแม้แต่ในตัวเมืองเวียงจันทน์ท่านก็ยังปะเจาะอยู่ ยังเฮ็ดถนนหนทางบ่ทั่วตัวเมืองอย่าซูโม่เด้อเพชรประกายเด้อบัดนี้เด้อนะอันนี้นะคลิปเมื่อวานนี่แหละนะบ่ได้คลิปโดนคลิปนานคลิปเมื่อวานนี่เองนะ อันนี้ทางก็ไปหาบ้านคนนะ และไอ้คนที่บ้านคนที่อยู่แถวแคมทางนั้นเก่ากะ อ่านั่งดูดขี้ อ่าฝุ่นหะนะทุกมื้อ ฝุ่นอัน พี เอ็ม มัน สองจุดห้า ยังอายซ้ำนะ ยังอายเลยซิดไส้ไปเลยนะเจอฝุ่นถนนหนทางที่เข้าไปหาบ้านคนเนี่ยนะ คิดเบื้องว่า คนที่เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นั่นทุกมื้อหรือว่าคิดสภาพว่าคนที่อาศัยอยู่แถวแคมทางนั้นว่าเขาสิรู้สึกจังใดว่าเขาสิเป็นจังใดนะ มองใดกะย่าถ้าประชาชนเหลือหมดความอดทนหันเขาจะออกเงินกันเฮ็ดเองนะพอออกเงินกันเฮ็ดเองแล้วก็จะบอกว่าอย่างอันเฮ็ดเพื่ออันส่วนรวมเขามีความเสียสละว่าย่องยอชมเชยไอ้น้องเพิ่นเด้นะ เบ้าคือปานว่าประเทศลาวมันบ่มีนายกเบ้าปานประเทศลาวบ่มีผู้บริหารนะ เฮ็ดหยังบ่เป็นนะ บ่ได้เฮ็ดเพื่อประชาชนจักดี้ <coughs> เก็บเงินภาษีไปก็เอาเอาไปอมเล่นอยู่นะ เงินกู้ยืมมากับเอาไปอมเล่นอยู่นะ <laughs> เพชรประกายมัน ตอนนี้ต่อไปมันจะเงิกไปหน้าละนะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาปิดอินเทอร์เน็ตสัญญาณเรื่องพวกนี้มันจะบ่เห็นมันบ่ขี้ฝุ่นมันจะเห็นแต่ว่าอันความ อ่าหุ่งเฮืองเหลืองเลื่อมนะ จะบ่ได้เห็นเรื่องพวกนี้อีกแล้วนะ จะไม่ได้เห็นเรื่องอันหิมะแดงในประเทศอีกแล้ว จะได้เห็นแต่สิ่งอ้อสีวิไลรุ่งเรืองอย่างที่เราใฝ่ฝันนะ เพราะว่าเขากำลังจะปิดนะ อันสื่อสารเรื่องโลกออนไลน์จำกัดการเข้าถึง จ้าบาเน่หัน เอาให้มันเงือกเต็มที่ไปลดเพชรประกายนะ ไปให้สุด <laughs> อ่าคนที่เขาแชร์คลิปมานี่นะ เขาอยากได้หยัง เขาอยากให้รัฐนะ ลงไปแก้ไขนะ ลงไปเฮ็ดถนนหนทางนะ ลงไปเบิ่งไปแยงแน่ว่าเขาอยู่จังใดเขากินจังใดอย่าไปแต่ทางที่ดีอย่าขี่แต่โยนหลายนะ ขี่รถเข้าไปเบิ่งทางอันซอกซอกแซกแซกทางที่มีหมู่บ้าน ทางที่ คนแถวบ้านนอกบ้านนาเขาอยู่แนวใดนะ บ่แม่นจะเอาแต่ขี่ยนต์วุ่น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 แล้วก็มาบอกว่าประเทศเราออกจากการด้อยพัฒนานะ จะไปม่องใดก็ใส่แต่โยนใส่แต่เฮลิคอปเตอร์บ่เคยใส่รถไปสิแหละ เลยบ่ฮู้ซ้ำว่าประชาชนอยู่ในประเทศหันว่ามันทุกข์ยากลำบากส่ำใดนะ แล้วก็ออกมารายงานใส่กันประเทศเราออกจากการด้อยพัฒนานะเท่านั้นเท่านี้หลังคาเฮือนมาเด้อนะ ความมันว่าขี้ตัวเขาฮะ ความว่าอยากให้คนอื่น อ่านเบิ่งว่าพวกเพิ่นบริหารเก่งพวกเพิ่นบริหารดีหั่นนะ เดี๋ยวจักหน่อยนี่เขาปิดสื่อโลกออนไลน์ไป แห้งหุ่งเฮืองเหลืองเลื่อมคักบัดนี้หั่นนะ เส้นทางหลายเส้นทางอยู่ในประเทศลาวหั่นเป้เพนะบ่ว่าจะเป็นขึ้นทางเหนือนะบ่ว่าจะเป็นลงทางใต้ก็มีนะ อันถ้าเทียบใส่นะทางไปให้ไปนาอันประเทศเพื่อนบ้านเขายังดีกว่านี้ซ้ำนะ ประเทศเพื่อนบ้านนั้นทางไปให้ไปนาไปสวนเขาเขาเฮ็ดถนนลาดยางเข้าไปอย่างดีเลยนะนะ เขาบ่ได้เฮ็ดถนนแบบว่าอัน เอารถไถไปแล้วเอานั้นรถทันทับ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 ให้มันเพียงให้พอไปได้แล้วกันแล้วนะเขาบ่เฮ็ด ถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านหันถนนหนทางยังเป็นซี่เขาเตะทิ่มหมดแล้วอันผู้บริหารประเทศนะ เขาถอนหากถอนโคนหมดแล้วนะแต่เผอิญมาอยู่ในสปปลาวนะเพราะว่ามีมนุษย์ถ้ำหลายคนโพด มันย่องยอสมเซยอยู่เลยบ่ฮู้ซะว่า ประเทศหันประชาชนเขาต้องการหยังนะ และแถมบ่พอบอกให้เขาว่าอ้อมมาเว้าอยู่ประเทศลาวขนาดมันอยู่ในประเทศลาวมันยังบ่กล้าเว้าซ้ำเรื่องพวกนี้นะนะ มันยังฮู้แต่สมเซยเอาหยังภาษาภาษีภาษานะ มาตั้งตนตั้งตัวว่าเป็นอาจารย์ อาจารย์จะเลอ <laughs> ถ้ายังปล่อยปละเรื่องแบบนี้อยู่นะ ประชาชนจะมีโรคภัยไข้เจ็บหลายเกิดขึ้นนะ เพราะว่าได้ฮับได้ดูดขี้ฝุ่นเข้าไปทุกมื้อทุกมื้อ สุขภาพร่างกายอ่อนเพลียลง ลำพังสารเคมีหลายบ่อนที่อยู่ในประเทศผสมผสานกับน้ำลงสู่ห้องของเบิ่ง มันก็ซึมซับเข้าร่างกาย พอแล้วผสมผสานกับดูดขี้ฝุ่นเข้าไป เฮ็ดให้อ่าปอดหั่นนะจะติดเชื้อเอาได้ เฮ็ดให้โรคอ่าจะเกิดภาวะการเจ็บเป็นหันป่วยขึ้นมานะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หันนะถือว่ายังน้อยกับหิมะประเทศลาวเนี่ยนะที่อยู่ณตอนนี้นะ หน้าฝนนี่บ่อยากจะพรรณนาเลยว่าเด็กน้อยจะไปโรงเรียนลำบากบ่นะอ่าขับรถใช้ถนนนี่เป็นขุมเป็นบ่อนี่นะขี้ตมเพียงหัวเข่านี่ แต่มนุษย์ถ้ำทั้งหลายพวกนี้พัดบ่มีปัญญาเว้าได้ ถ้าเกิดว่าไผเอาคลิปมาเว้าเนี่ยเอ้ยใส่ให้ไปสีเพิ่นน่ะถึกโทษ แถมบ่พอนี่นะ สิ่งที่จะตามมาหั้นก็คือ ต้องได้ออกมาขอโทษแล้วก็ต้องไม่ได้มาอ่านข่าวว่าฮู้เท่าบ่ถึงการว่าใส่ให้ไปสีบ่แม่นความจริงนะสำหรับอีพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายนี่ มันกล้าเว้าบ่มันบ่กล้าเว้าดอกนะมันบ่กล้าเว้าคือกันนะมันได้แต่ฮู้แต่ซมเซยกับอมขี้แข้วอยู่ <laughs> ตัวอย่างอย่างเพชรอย่างเส้นเพชรประกายนี่บ่ต้องเบิ่งไกลดอกนะ มันก็เบิ่งใจให้ไปสีกระแจกแดกดัน เพชรประกายเราอันยังบ้าแล้วเนาะเงือกสำเท่านะ ให้คุณค่าให้ราคาเราหลายบ่ได้นะคนผู้นี้นะ ให้อ่าเราหันเป็นตัวตลก ให้สายตาชาวโลกเขาเบิ่งซะ อันนี้แหละถนนหนทางที่เพชรประกายล่ะ แล้วบอกว่าหุ่งเฮืองเรืองเริ่มเส้นทางอันดีไปเบิดทุกสิ่งทุกบ่อนทุกอย่างแล้วนะยังให้มานำเสนอนี่เด้อนำเสนอให้ละเด้อเพชรประกายเด้อนะ ที่เหลือก็หอบสังขารไปแหกตาเบิ้งถ้ายังฮู้แท้บ่แท้น่ะเนาะ <laughs>